สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้มีรถแทรกเตอร์ L3408 มานำเสนอนะคะ มาพร้อมกับผานพวนนะคะ 6 ใบนะคะสวยๆ PTO โอเคนะคะไฮดรอลิกดีนะคะคันนี้เดี๋ยวให้ขับนะคะ ค่าราคาเพียง 195,000 บาทค่ะ 195,000 บาทนะคะ ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะคะ เป็น 2 ชิ้นนะคะ ร้านบัวสอนพรแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ในปั๊มบางจากค่ะ สาขาคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เบอร์โทรก็ 0813655997 และ 0816055237 นะคะ ท่านใดสนใจแวะมาชมได้นะคะ ที่ปั๊มบางจากนะคะ สายเอเชียนะคะ ขาขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Facebook และ YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ